นครโบราณอันยิ่งใหญ่ประกอบด้วยสี่แคว้นหลักแต่ละแคว้นถูกแบ่งแยกด้วยแม่น้ำใหญ่ขวางกั้นแสดงเขตแดนไว้และทุก 3,000 ปีตามธรรมเนียมของนครโบราณทุกแคว้นจำต้องส่งเครื่องบรรณาการต่างๆมายังนครใหญ่แห่งนี้เพื่อถวายแก่องค์มหาจักรพรรดิผู้ปกครองแคว้นทั้งสี่ หญิงสาวแสนงดงามนามว่าเหมยเซินธิดาของราชาจากแคว้นเจียนหลิวได้ถูกบรรณาการมายังมหานครแห่งนี้นางเดินทางมาพร้อมกับเหล่าผู้ชำนาญการรักษาโรค ซึ่งในครานั้นมหานครถูกปกคลุมไปด้วยพิษของดอกเฟื่องเสียนทุกๆ100,000 ปีมันจะผลัดดอกใหม่ขึ้นมา ส่วนดอกเก่าจะกลายเป็นธุลีพิษลอยไปตามลมชาวมหานครเจ็บป่วยด้วยพิษนี้นับหมื่นคนหลังจากเหมยเซินเดินทางมาถึงนางใช้เวลาไม่ถึงปีรักษาชีวิตน้อยใหญ่ให้รอดจากเคราะห์กรรม นับจากนั้นเหมยเซินหญิงสาวผู้เลอโฉมได้รับหน้าที่ดูแลเรื่องการรักษาโรคให้กับเหล่าขุนนางในนครแห่งนี้โดยมิเคยได้กลับแคว้นเมืองเกิดของตนนับจากนั้นเป็นต้นมาว่ากันว่านางรับใช้มหาจักรพรรดิองค์ก่อนได้เพียง500 ปีเท่านั้นชื่อนามของนางก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยพระมหาจักรพรรดิออกตามหาแทบพลิกผืนฟ้าไม่ปรากฏร่องรอยใดทิ้งไว้เป็นหลักฐานราชาแคว้นเจียนหลิวโกรธเป็นอย่างมากหากแต่สงวนท่าทีเก็บความไม่พอใจนี้ไว้นับจากนั้นแคว้นเจียนหลิวก็มิเคยส่งบรรณาการที่เป็นพลเมืองของตนเข้ามารับใช้อีกเลย พี่ลี่เซียนบันทึกโบราณนี้เป็นของผู้ใดหญิงสาวในชุดสีฟ้าครามม้วนบันทึกโบราณแล้วเก็บขึ้นมาพลางหันไปถามนางผู้ติดตามอย่างใคร่รู้แววตาไร้เดียงสาของเด็กสาวที่เพิ่งจุติได้เกือบ 3,000 ปียังอ่อนต่อพื้นปฐพีกว้างใหญ่ไม่เคยเห็นหรือได้ยินเรื่องราวของโลกภายนอก ราชธิดาเพคะท่านเอาบันทึกใบนี้ออกมาได้อย่างไรเพคะลี่เซียนทำตาโตเพราะบันทึกโบราณที่อยู่ในมือของราชธิดานั้นเป็นของต้องห้าม มอบให้หม่อมฉันเถิดเพคะลี่เซียนพูดอย่างนอบน้อมแม้ตื่นตระหนกอย่างมากหากกิริยายังคงความสำรวมไว้มีเพียงดวงตาระส่ำจ้องมองบันทึกที่มือของซูเจิ้นทว่านอกจากนางไม่ยอมส่งให้กลับเดินเบี่ยงไปทางอื่นใบหน้าเรียวเล็กเอียงไปมาพยายามเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่ที่ถืออยู่ พี่ลี่เซียนเหตุใดเจ้าต้องทำหน้าตื่นอย่างนั้นบันทึกฉบับนี้สำคัญอย่างไร มอบคืนให้หม่อมฉันเถิดเพคะหากพระราชาเสด็จมาแล้วพบว่าท่านถือบันทึกฉบับนี้อยู่ข้าจะโดนทำโทษเอาได้ ได้ยินดังนั้นซูเจิ้นสองจิตสองใจใจหนึ่งใคร่รู้แต่อีกใจแอบเป็นห่วงพี่เลี้ยงอยู่มาก นางเดินถือบันทึกผ่านสวนดอกไม้ไป2-3 ก้าว พี่ลี่เซียนบันทึกฉบับนี้สำคัญอย่างไรบอกข้าได้หรือไม่หากเป็นเช่นนั้นข้อความในบันทึกฉบับนี้เป็นเรื่องจริงใช่หรือไม่มหานครนั้นตั้งอยู่ที่ใด ลี่เซียนหลุบตาต่ำลงไม่ตอบคำถามยิ่งทำให้ราชธิดาผู้อยากรู้อยากเห็นอยู่ไม่นิ่งเดินวงเวียนไปมาพลางยกบันทึกขึ้นอ่านทวนแล้วทวนอีกให้ขึ้นใจ ข้าคืนให้ซูเจิ้นยื่นบันทึกคืนให้กับลี่เซียน นางผู้ติดตามยื่นมือรับแล้วหันหลังเดินกลับมายังจุดเดิมที่ราชธิดาพบกับบันทึกฉบับนี้มือเรียวยาวไร้เวทแล้วดันกลับไปยังซอกหินดังเดิมก่อนจะไร้เวทปิดผลึกเอาไว้ให้แน่นหนา ได้เวลาแล้วราชธิดาออกมาเที่ยวเล่นนอกเขตพระราชฐานนานพอสมควรเรากลับกันเถอะเพคะ พี่ลี่เสียนเจ้าบอกข้าเถิดเกี่ยวกับบันทึกนั่นตอนนี้ข้ามีอายุเกือบ 3,000 ปีแล้วข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะราชธิดาเดินตามหลังพี่เลี้ยงต้อยๆพลางหน้ามุ่ยปากบ่นพึมพำด้วยความอยากรู้ก่อนจะเดินมาชนหลังลี่เสียนที่อยู่ๆก็หยุดเดินเอาดื้อๆราชธิดาเพคะบอกหม่อมฉันก่อนว่าท่านหยิบเอาบันทึกนั้นออกมาจากซอกหินได้อย่างไร ใครว่าข้าหยิบออกจากซอกหินอายุข้าเพียงเท่านี้ไม่มีวิชาเวทข้าเห็นมันหล่นอยู่ที่พื้นต่างหาก ยาวนานถึงเพียงนี้ยาวนานจนพลังเวทเสื่อมจึงทำให้บันทึกนั้นโผล่ออกมาลี่เสียนพึมพำก่อนก้าวเท้าเดินต่อทว่าร่างเล็กในชุดสีฟ้าครามได้ยินไม่ถนัดนัก จึงวิ่งมาดักหน้า พี่ลี่เสียนพูดเหมือนเจ้าเป็นขลึงคนมันไว้ดวงตากลมเล็กเริ่มเอาจริงด้วยความอยากรู้จึงทำหน้ายักย้ายพยายามข่มขู่ผู้เป็นพี่เลี้ยงสองเท้าเล็กก้าวเข้าหาลี่เสียนช้าๆจนทำให้พี่เลี้ยงต้องก้าวถอยออก หากเจ้าไม่บอกข้าข้าจะเอาความนี้ไปถามกับท่านพ่อข้าอ่านทุกคำแล้วจำได้อย่างขึ้นใจ หญิงสาวหันขวับเดินออกก่อนที่มือของลี่เสียนจะคว้าไว้ หยุดก่อนเพคะหม่อมฉันยอมเล่าแล้วแต่ราชธิดารับปากหม่อมฉันก่อนว่าจักไม่ให้ใครรู้ว่าท่านได้อ่านบันทึกนั้นแล้ว ข้าสัญญาซูเจิ้นยิ้มกว้างพลางลากพี่เลี้ยงมานั่งที่เก้าอี้สองมือเท้าคางรอฟังเรื่องเล่าจากพี่เลี้ยงอย่างตั้งใจสวนเหมยเต็งเป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่นอกเขตพระราชฐานซึ่งห่างอจากที่ประทับของพระราชาอยู่มากซูเจิ้นชอบออกมาวิ่งเล่นฝึกเป่าขลุ่ยดีดพิณและชมดอกไม้ในสวนแห่งนี้เสมอสิ่งเดียวที่เป็นความฝันคือการออกไปผจญภัยยังโลกกว้าง ดังนั้นการได้อ่านบันทึกที่เล่าเรื่องราวถึงเมืองอื่นๆคือสิ่งที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากดวงตากลมใสเป็นประกายจ้องมองพี่เลี้ยงไม่ไหวติ่ง บันทึกนั้นพระราชาเป็นคนให้ข้านำมาผลึกไว้เมื่อ 15,000 ปีก่อนคำกล่าวของพระราชาที่บอกกับข้าคือมีคนจากแคว้นเจียนหลิวเดินทางข้ามแม่น้ำใหญ่เพื่อนำบันทึกนี้มาฝากไว้กับแคว้นของเราเพราะกลัวว่ามันอาจถูกทำลายไปมีหลายอย่างที่หม่อมฉันเองไม่เข้าใจรู้แต่เพียงว่าบันทึกนั้นสำคัญและเป็นของต้องห้าม พี่ลี่เซียนมหานครที่ว่านี้ตั้งอยู่ที่ใด มหานครใหญ่ปกครองสี่แคว้นหลักได้แก่แคว้นเจียนหลิวแคว้นเซียนหลิวแคว้นซีหลิวรวมถึงแคว้นของเราคือแคว้นจ้านหลิวทุกๆ 3,000 ปีเราต้องส่งบรรณาการไปยังมหานครที่ว่าแต่หม่อมฉันไม่เคยได้ไปสัมผัสสักครั้งว่าที่นั่นเป็นเช่นไรใหญ่โตเพียงไหน เช่นนั้นข้อมูลในบันทึกเป็นเรื่องจริงใช่หรือไม่ จริงเพคะ อีกไม่กี่ปีก็จะครบ 3,000 ปีแล้วแคว้นเราต้องส่งบรรณาการเหมือนเช่นธรรมเนียมที่สืบตามกันมาใช่หรือไม่ เพคะ พี่ลี่เซียนแคว้นเจียนหลิวตั้งอยู่ที่ใด ราชธิดายังคงซักไซ้ แคว้นเจียนหลิวตั้งอยู่ทางทิศเหนือของมหานครใหญ่ชาวเมืองถนัดในเรื่องวิชาการแพทย์รักษาโรคต่างๆ เหมือนดังเช่นแม่นางเหมเซินลี่เซียนยิ้มแล้วพยักหน้าซูเจิ้นเหลือบมองดอกไม้สีสดบนยอดไม้แล้วนึกจินตนาการถึงมหานครใหญ่ที่ว่าคงใหญ่โตแปลกตากว่าแคว้นจ้านหลิวที่อยู่นี่เป็นอย่างมากรวมถึงแคว้นต่างๆอีก3แคว้นอาจมีเรื่องสนุกให้ทำไม่เว้นแต่ละวัน ทำหน้าอย่างนี้หวังว่าไม่คิดหนีออกจากแคว้นใช่ไหมเพคะลี่เซียนจับกิริยาของราชธิดาจอมเกเรได้ ข้าไม่ทำเช่นนั้นหรอกพี่ลี่เซียนเห็นข้าเป็นคนเช่นไรถึงแม้ข้าจะชอบเที่ยวเล่นเอาแต่ใจไปบ้างแต่ข้ายังไม่อยากถูกท่านพ่อทำโทษ ดีแล้วเพคะเรากลับวังกันดีกว่าลี่เซียนจูงมือซูเจิ้นเดินได้เพียง3ก้าวมือบางเล็กกลับสะบัดออก พี่ลี่เซียนข้าชักจะปวดขาท่านใช้เวทแบกข้าขึ้นหลังกลับวังทีพี่เลี้ยงไม่ทันเอ่ยรับปากซูเจิ้นใช้จังหวะกระโดดขึ้นหลังนางทันทีพลังเวทวูบขึ้นรองรับอย่างไม่ต้องบังคับ ส่วนอีกแล้วนะเพคะหากข้าใช้พลังเวทไม่ทันไม่พากันล้มกลิ้งหลุนหลุนเรือเพคะ พี่ลี่เซียนเก่งที่สุดข้ารู้ว่าท่านไม่มีวันปล่อยให้ข้าได้รับอันตรายอย่างแน่นอน หญิงรับใช้ได้ฟังคำหวานมุมปากยกขึ้นเล็กน้อยสองเท้าพาร่างของราชธิดากลับวังราชธิดาตัวน้อยที่เกิดและเติบโตในแคว้นจ้านหลิวโหยหาความอิสระมาตั้งแต่เยาว์วัยนางเฝ้าถามลี่เซียนเสมอมาถึงความศรีวิไลด้านนอกหากแต่ลี่เซียนไม่มีคำตอบที่แน่นอนให้นางได้และยังเป็นปริศนาในใจนางตลอดมา ราชธิดาเพคะ ลี่เซียนกระซิบเบาๆเรียกซูเจิ้นก่อนร่างเล็กจะกระดิกตัวเงยขึ้นช้าๆ พระราชาทรงประทับอยู่ที่นั่นหากเราเข้าไปในสภาพนี้จะไม่งามนะเพคะ ร่างบางกระโดดลงจากหลังพี่เลี้ยงจัดทรงผมและเสื้อผ้าให้ดูดีก่อนย่างเท้าเข้าไปทำความเคารพ เจ้ามาจนป่านนี้มัวสนที่ใดมาพระราชมารดาตรัสถามแล้วเข้ามาดึงมือซูเจิ้นไปร่วมโต๊ะอาหาร วันๆไม่เรียนตำราเอาแต่เที่ยวเล่นเป็นเด็กหัดดูพี่เจ้าเป็นตัวอย่าง ราชบิดาพูดด้วยสีหน้าตึงเครียดแสดงความไม่พอใจซูเจิ้นก้มหน้าลงเล็กน้อยหลังจากโดนตำหนิ ท่านพี่ลูกยังเล็กนัก ราชมารดากล่าวห้ามพลางหยิบถ้วยข้าวลายหงส์สีเงินให้ซูเจิ้นแล้วหันไปหยิบถ้วยข้าวลายหงส์ให้กับซูเจียวตามด้วยน่องไก่อันโตที่ราชบิดาคีบไปวางไว้ให้พี่สาวรอยยิ้มเหี่ยวย่นปรากฏบนใบหน้าของราชาแห่งแคว้นจ้านหลิว เจ้าต้องกินเยอะๆกินเพียงแต่ผักจะแข็งแรงได้อย่างไร น้ำคำอบอุ่นจากราชบิดาพูดกับซูเจียวอย่างไพเราะลี่เซียนยืนดูอยู่ห่างๆรอบมองสายตาแห่งความน้อยใจของราชธิดาตัวน้อยด้วยความเจ็บปวดราชธิดาทั้งสองเกิดและเติบโตมาในฐานันดรเท่ากันทว่าการเลี้ยงดูแตกต่างอย่างสิ้นเชิงซูเจิ้นเอื้อมมือไปคีบผักแล้วนั่งกินข้าวจากถ้วยลายหงส์สีเงินอย่างเงียบๆในขณะที่สายพระเนตรของราชบิดาและราชมารดาต่างเฝ้ามองซูเจียวเป็นจุดเดียวกัน ท่านพ่อกับท่านแม่รักพี่ซูเจียวมากขนาดนี้หากไม่มีข้าอยู่ให้ขวางหูขวางตาคงดีอยู่มาก ราชธิดานั่งมองสายตาแสนอบอุ่นแล้วตัดพ้ออยู่ในใจแม้ขณะที่นางลุกขึ้นจากโต๊ะอาหารเดินออกมารับลมด้านนอกดูเหมือนยังไม่มีใครสนใจด้วยซ้ำซูเจิ้นเงยหน้ามองดูจันทร์บนนภายามค่ำอันเงียบสงัด พี่ลี่เซียนข้าเหมือนสายลมมากไหมลี่เซียนฟังจากน้ำเสียงของผู้ถามเดาได้ว่านางกำลังร้องไห้อยู่ จึงเดินเข้าไปใกล้ ข้าเหมือนสายลมที่ไม่มีใครมองเห็นอันที่จริงข้าไม่ควรใส่ใจเพราะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กหากแต่คืนนี้ทำไมข้าเจ็บปวดเหลือเกินล่ะ น้ำตาหยดลงพื้นสุดจะกลั้นความน้อยใจไว้ได้ลี่เซียนเดินมาแล้วยกมือเช็ดที่แก้มนวลอย่างถนอม แม้ราชธิดาเป็นเพียงสายลมหากแต่เป็นสายลมที่ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกเย็นสบายทุกสรรพสิ่งล้วนมีข้อดีในตัวเอง ดังนั้นราชธิดาอย่าได้ใส่พระทัยเลย พี่ลี่เซียนข้าปวดขาพาข้ากลับตำหนักทีราชธิดาตัวน้อยกระโดดขึ้นหลังพี่เลี้ยงตามเคยพลังเวทวูบขึ้นรองรับร่างเล็กลี่เซียนเดินไปได้สักระยะสัมผัสถึงน้ำตาของซูเจิ้นกำลังไหลกระทบบ่าความเจ็บปวดจากราชธิดาตัวน้อยทำให้ลี่เซียนเจ็บปวดยิ่งกว่า ราชธิดาข้าจะร้องเพลงกล่อมท่านเองหลับบนหลังข้าได้เลยนะเพคะ น้ำเสียงอบอุ่นจากพี่เลี้ยงทำให้ร่างบางพยักหน้าเบาๆแล้วใช้หัวใจฟังบทเพลงอันแสนไพเราะจากลี่เซียนน้ำเสียงหวานละมุนขับกล่อมราชธิดาไปจนถึงตำหนักขาวซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตำหนักทองพอสมควรความแตกต่างของทั้งสองตำหนักนั้นต่างกันที่ว่าตำหนักขาวนั้นในอดีตเคยเป็นของเหล่าขุนนางมาก่อน ส่วนตำหนักทองของซูเจียวพระราชามีราชโองการให้จัดสร้างขึ้นใหม่อย่างสวยงามประณีตอย่างมากบริเวณรอบๆมีสนามและสวนขนาดใหญ่ให้ซูเจียวใช้เดินเล่น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมซูเจิ้นจึงชอบสวนเหมยเต็งที่ตั้งอยู่นอกเขตพระราชฐาน ลี่เซียนไร้เวทยกร่างของราชธิดามาวางไว้บนเตียงไม้สีอ่อนแล้วเข้าไปนั่งด้านข้างอย่างเงียบๆคอยเฝ้าระวังภัยอันตรายต่างๆก่อนจะไร้เวทปิดประตูตำหนักมือบางค่อยๆลูบศีรษะของราชธิดาอย่างเบามือ หากวันหนึ่งราชธิดาไม่มีข้าดูแลท่านต้องเติบโตอย่างเข้มแข็ง พี่ลี่เซียนพูดอะไรลี่เซียนชะงักเล็กน้อยพลางดึงมือออกจากศีรษะของราชธิดาเมื่อพบว่านางยังหลับไม่สนิทสายตาบึ้งตึงของซูเจิ้นทำเอาลี่เซียนอึกอัก ท่านถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เหตุใดจึงพูดคำไม่น่าฟังเช่นนั้นออกมาซูเจิ้นทำหน้าคล้ายจะร้องไห้ถลาตัวลุกพรวดขึ้นมานั่งดวงตาหวานมองพี่เลี้ยงด้วยความไม่พอใจอย่างถึงที่สุด นางอ่อนไหวกับคำพูดที่สื่อถึงลางร้ายนั้นทว่าสิ่งที่ตอบกลับมากลายเป็นรอยยิ้มแสนอบอุ่นจากพี่เลี้ยง บรรทมเถิดเพคะอย่าได้สนใจสิ่งใดในเวลานี้ข้ายังอยู่กับท่านตรงนี้มิได้หายไปลี่เซียนจับกายของราชธิดาเอนนอนลงช้าๆแล้วจึงใช้เสียงอันแสนไพเราะขับกล่อมบรรเลงไปจนซูเจิ้นหลับสนิทภายในใจของหญิงรับใช้ผู้มากด้วยความซื่อสัตย์มองใบหน้านวลของผู้เป็นนายด้วยความรู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับบันทึกฉบับนั้นที่ราชธิดาได้เปิดอ่านแล้ว ข้ามิเสียแรงที่มีธิดาเช่นเจ้าซูเจียวเวลาอีก200 ปีข้างหน้าแคว้นทั้งสี่จะมีการส่งบรรณาการไปยังนครใหญ่เจ้าพร้อมเป็นบรรณาการแล้วหรือไม่ พระราชาสุไฟเทถาตั้งความหวังทั้งหมดไว้ที่ราชธิดาซูเจียวเพียงองค์เดียวเท่านั้นเขาตั้งมั่นอบรมฝึกฝนความสามารถด้านการดนตรีเพื่อให้นางได้มีโอกาสเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนครใหญ่ ดังที่เคยตั้งใจปรารถนาไว้ นครใหญ่ที่ว่าท่านพ่อเคยไปแล้วหรือไม่ชายชราพยักหน้าขึ้นลงพลางยกน้ำชาขึ้นดื่มหัวนึกถึงอดีตที่ยาวไกลออกไปนครใหญ่ที่ว่านั้นเรียกว่านครกงเหวย กว้างขวางกว่าแคว้นจ้านหลิวเป็น10 เท่าตัวมีอาณาเขตและพลเมืองอาศัยอย่างเนืองแน่นด้านการปกป้องเขตแดนยิ่งเข้มงวดเป็นอย่างมากพลเมืองจากเมืองอื่นไม่สามารถเข้าไปโดยพลการได้นอกจากเป็นคำสั่งของมหาจักรพรรดิหรือเข้าไปโดยการเป็นบรรณาการเท่านั้น ในเวลานี้พระมหาจักรพรรดิได้แต่งตั้งองค์รัชทายาทโจอี้เฟยขึ้นรับตำแหน่งและหากเจ้าได้เข้าไปอยู่ในนครกงเหวยทำให้องค์รัชทายาทพอใจในตัวเจ้าแคว้นจ้านหลิวของเราก็จะมีอำนาจต่อรองกับอีก3แคว้นได้มากยิ่งขึ้น ท่านพ่อแล้วองค์รัชทายาทมีพระโฉมเช่นไร เจ้าไม่ต้องห่วงพระโฉมขององค์รัชทายาทข้ายังไม่เคยเห็นผู้ใดงดงามเทียบเท่า ซูเจียวได้ฟังจึงจำฝังใจปล่อยแก้มแดงระเรื่อออกมาให้มารดาจับสังเกตได้ ยังมิทันเห็นพระพักตร์ใจเจ้าก็หาได้อยู่กับตัวแล้วหรือพระราชมารดาเดินเข้ามายกมือลูบศีรษะด้วยความเอ็นดูใบหน้าแดงระเรื่อของซูเจียวบ่งบอกว่าตกหลุมรักองค์รัชทายาทแม้ยังไม่พบหน้ารอยยิ้มเหี่ยวย่นของราชบิดายิ้มย่องออกมาอย่างพอใจ เมื่อเจ้าอิ่มแล้วข้าจะไปส่งที่ตำหนักพระราชาจูงมือราชธิดาคนโปรดเดินกลับตำหนักพร้อมด้วยทหารอีก2-3 นายติดตามระหว่างทางนั้นประดับไปด้วยโคมไฟนับร้อยเรียงรายอย่างสวยงามทุกจุดสำคัญจะมีทหารยามเฝ้าอารักขาคุ้มกันอย่างแน่นหนาไม่มีอันตรายใดกระทบกายราชธิดาองค์โตแห่งแคว้นจ้านหลิวได้ นอนพักเสียพรุ่งนี้เช้าเจ้าต้องหัดดนตรีต่อพระราชาใช้พลังเวทผลักประตูเปิดออก เดี๋ยวก่อนท่านพ่อข้ามีบางอย่างอัดอั้นมิรู้ว่าควรทำอย่างไรชายชราขมวดคิ้วแล้วหันพระพักตร์กลับมา ข้าเคยสอนเจ้าว่าห้ามปิดบังเสียงเข้มพูดเป็นคำสั่ง ข้าท่าทางลังเลของราชธิดายิ่งทำให้พระราชาส่งสายตา คาดคั้น ยามเย็นข้าออกไปเดินเล่นที่สวนเหมยเต็งข้าเห็นซูเจิ้นถือบันทึกโบราณฉบับหนึ่งเล่าถึงเรื่องราวของแม่นางเหมยเซินเป็นบันทึกต้องห้ามข้าเห็นซูเจิ้นอ่านจนจบแล้วส่งคืนให้กับลี่เซียนก่อนจะนำไปผลึกไว้ที่ผาหิน เจ้าว่าอย่างไร ใบหน้าชายชราถอดสีแปรเปลี่ยนเป็นพิโรธเดือดดาลขึ้นมาอย่างไม่ต้องบังคับสองเท้าหันกลับแล้วเรียกทหารหลายนายเพื่อมุ่งตรงไปยังตำหนักขาวซูเจียวเห็นท่าไม่ดีจึงวิ่งงอไปตามพระราชมารดาพากันไปยังตำหนักของซูเจิ้นทันทีพลังเวทมหาศาลพังประตูที่ลี่เซียนวางเวทไว้เพื่อคุ้มภัยให้กับซูเจิ้นแตกกระจายเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวราวกับดาวตกทำให้สตรีสองนางที่พากันหลับสนิทลืมตาตื่น พระราชาลี่เซียนเบิกตากว้างรีบคุกเข่าลงเพื่อทำความเคารพในขณะที่ซูเจิ้นงัวเงียขึ้นมองรอบๆห้องที่กระจายเป็นเสียงด้วยความสับสน ท่านพ่อ ท่านพี่นี่มันอะไรกันพระราชมารดาวิ่งมาถึงพอดีจึงกล่าวห้ามทว่าดวงตาของพระราชาพิโรธจนแทบลุกเป็นเปลวเพลิงมองตรงมายังลี่เซียนไม่กระพริบสายตา ข้าขอถามบันทึกนั้นมีใครได้อ่านหรือไม่ลี่เซียนทำหน้าอึกอัก ไม่มีใครได้อ่านเพคะลูกเก็บมันขึ้นมาแล้วส่งคืนให้พี่ลี่เซียนผลึกไว้เท่านั้นซูเจิ้นเมื่อปฏิปต่อเรื่องราวได้จึงรีบลงมาคุกเข่าด้านล่างเคียงข้างพี่เลี้ยงในทันทีหัวใจดวงน้อยเต้นระส่ำเพราะกลัวความลับที่ได้เปิดอ่านรั่วไหลนำพาให้ลี่เซียนถูกลงโทษ เจ้าโกหกเสียงแสบแก้วหูจากซูเจียวพูดแทรกขึ้น นางเดินฉับๆมาหยุดมองทั้งสองแล้วเงยหน้ามองพระราชบิดาเป็นการปูทางให้ทั้งสองได้รับบทลงโทษ เจ้าอ่านบันทึกนั้นไปแล้วโดยที่ลี่เซียนเป็นคนให้เจ้าอ่าน ไม่จริงเหตุใดจึงปรักปรำกันเช่นนี้พี่ลี่เซียนหาได้ยื่นบันทึกนั้นให้ข้าความจริงแล้วมันหล่นอยู่ก่อน พระราชาได้ฟังจึงใช้พลังเวทยกตัวลี่เซียนขึ้นแล้วเหวี่ยงกระแทกกำแพงอย่างแรงจนนางกระอักเลือดบาดเจ็บสาหัสในเสี้ยววินาทีที่ซูเจิ้นกำลังต่อว่าซูเจียวอยู่นั้นหันกลับไปพบว่าร่างของพี่เลี้ยงนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นหัวใจดวงน้อยแตกสลายย่อยยับในพริบตา พี่ลี่เซียนซูเจิ้นเบิกตากว้างด้วยความตกใจพลันตะกายวิ่งเข้าไปหาแม้เพียงไม่กี่ก้าวยังรู้สึกว่านานเกินไปก่อนประคองพี่เลี้ยงขึ้นมาอย่างเบามือพลางมองแววตาของลี่เซียนที่คล้ายมีบางอย่างอยากพูด นางอ้าปากทว่าไม่มีแรงแม้แต่จะหายใจซูเจิ้นอดทนดูความเจ็บปวดของพี่เลี้ยงด้วยน้ำตานองหน้าทำอะไรไม่ถูกมือบางสั่นระริกเช็ดคราบเลือดริมฝีปากให้นางช้าๆน้ำตาทะลักไหลออกจากดวงตาเป็นสายไม่หยุด เสด็จพ่อเพคะไว้ชีวิตพี่ลี่เสียนด้วยทั้งหมดมันไม่ใช่ความผิดของนางเลยซูเจิ้นใช้โอกาสน้อยนิดเพื่อร้องขอชีวิตให้กับลี่เสียน ข้านางเลยท่านพ่อที่ซูเจิ้นนิสัยเสียอยู่ทุกวันเป็นเพราะมีพี่เลี้ยงตามใจเช่นนั้นหากปล่อยไว้ยิ่งทำให้ซูเจิ้นเสียนิสัยไปใหญ่ ซูเจียวได้โอกาสจึงทำการเพิ่มเชื้อไฟหากซูเจิ้นขาดพี่เลี้ยงที่ภักดีเช่นลี่เสียนก็เท่ากับว่าไม่มีสิ่งใดที่น่าอิจฉาอีก